จากเรื่องของฟุตบอลดิวิชั่น2ครับไปดูกันที่การแข่งขันกอล์ฟกันบ้างนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
กอล์ฟเมเจอร์รายการที่ 2 ของปีในการแข่งขันประเภทหญิงนะฮะ
ใช่แล้วล่าสุดเป็นการแข่งขันของโปรเมซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะคะเพราะว่าพลาดพ่ายแพ้ไปทำให้ไม่ได้เข้าชิงนะคะซึ่งล่าสุดโปรเมก็พ่ายแพ้ไปเพียงแค่สโตรกเดียวเท่านั้นค่ะ
ครับ นะฮะ
ครับ
คือผลงานเนี่ยทำไปสกอร์รวม5 อันเดอร์พาร์279นะครับอยู่ที่3คือพยายามเร่งแล้วนะครับทำมาได้5เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้เลยนะครับได้มาอีก5 อันเดอร์พาร์66แต่ว่าไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะในช่วง 2-3 หลุมสุดท้ายที่โปรเมพยายามเร่งเครื่องแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆไม่อย่างนั้นได้เพย์ออฟกับลิเดียโคไปแล้วนะครับ
โอ้โห เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเลยคือก่อนหน้านี้ในเมเจอร์รายการแรกของเจ้าตัวนี้ก็ปิ่มๆแบบนี้มาทีแล้วมารายการนี้เจ้าตัวก่อนเกมแข่งขันเนี่ยเขาไม่เชิงมีความมั่นใจนะแต่เขาบอกว่าเขาเล่นได้เต็มที่เพราะว่าเขาไม่มีความกดดันอะไรมากมายแล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับขาดเพียงแค่สโตรกด้วยนั้นแล้วรายการนี้จบเป็นอันดับ3นะครับส่วนในรายของพี่สาวนะคือโปรโมโมริยาจุฑานุกาลเนี่ยได้4เบอร์ดี้เสีย5โบกี้เกินไป1โอเวอร์พาร์72สกอร์รวม6โอเวอร์พาร์290นะครับจบที่อันดับ26ร่วมนั่นเองนะฮะ
ครับ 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 นะฮะ
ค่ะส่วนแชมป์ของรายการก็ตกเป็นของบรูคแอนเดอร์สันค่ะซึ่งเป็นโปรชาวแคนาดาทำได้6อันเดอร์พาร์278ซึ่งก็เท่ากับลิเดียโคจากนิวซีแลนด์ที่ทำได้6อันเดอร์พาร์278เหมือนกันเดะเลย
ครับ
ครับ
แต่ว่าเฮนเดอร์สันเอาชนะในการดวลเพย์ออฟไปได้นั่นเองค่ะ
คือสนามซาฮารีที่ผมนั่งดูอยู่เมื่อเช้านะครับน่าสนใจคือสนามซาฮารีแฟร์เวย์ค่อนข้างแคบนะฮะรวมไปถึงมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะด้วยทำให้ช็อตในเรื่องของทีออฟนี่สำคัญมากนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่นักกอล์ฟไทยเองอาจจะต้องเร่งในเรื่องนี้เร่งเรื่องของการฝึกเรื่องของทีออฟจังหวะแรกให้ดีขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะสนามที่มีแฟร์เวย์แคบๆแบบนี้หรือว่าต้นไม้มากๆนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ของโปรเมด้วยเพราะว่าอายุยังน้อยและผลงานขนาดนี้แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือเงินรางวัลที่เจ้าตัวได้ตอนนี้โอ้โหมหาศาลเลยนะฮะ
ครับ ครับ
สูงเป็นอันดับที่2ของโลกค่ะ
ครับ
ครับ
1,100,000 ดอลลาร์แล้วนะคะอายุเพียงแค่21เท่านั้นแล้ว
โอ้
ครับ
ก็อัปเดตอันดับโลกกันหน่อยตอนนี้โปรเมอยู่ในอันดับที่7ของโลกแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับ7แล้วเหรอฮะ
อันดับ7แล้ว
โอ้โห
ค่ะ
ผลงานของนักกีฬาตอนนี้ของไทยเรานี่ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆไปตามลำดับเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ คือที่คุณฟุกเรียนไปเมื่อสักครู่บอกว่าอายุน้อยคือตอนนี้นักกอล์ฟหญิงอายุน้อยผลงานดีหมดเลยนะบรูคแอนเดอร์สันลิเดียโคเองก็เพิ่ง
ค่ะ
18-19 เองนะฮะโปรเม 21 ต้องบอกว่ามือ 1 2 3 ต่างๆตรงนี้บอกว่าโอ้โหเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักกอล์ฟหญิงอายุน้อยในเวลานี้นะครับ
ค่ะ
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเอาใจช่วยแล้วก็ส่งแรงใจไปให้กับโปรเมกันต่อไปด้วยนะครับในการแข่งขัน
ครับ โอลิมปิกเกมครับ
โอลิมปิกเกมนั่นเองนะครับ
ครับ